เปลี่ยนแขนแล้วนึกใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ้าแล้วเปิดอะไรอันยังไงวะ
WC
เฮ้ยอาแหลมอะไรอ่ะทำไมกูชื่ออาแหลมอ่ะ อ๋อชื่อในนี่ใน stream กูแน่เลยเฮีย
ออกก็ต้องออก
ไอแหลมอยู่ไหน
โอ้ขึ้น
โอ้ที่ผ่านแล้วเอ้ยกูออกเกมแป๊บนึง เฮ้ย
โอ้ยเก้า
ลืมเปลี่ยน stream ไอ้เหี้ย
กูก็ด็อกออฟวอลแหละชื่อกูอะ โอ้หลอดโหลดซ่อม
ไปโรงพยาบาลน้องไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวโรงพยาบาลเลยน้องเดี๋ยวพี่ตามไป
โอ้เอา มาดิก็มาดิ F11 ป่ะ เอาให้พังซะเอาไอ้เหี้ยว่าพังจริง ซ่อมรถครับพี่ชายซ่อมรถอยู่ครับ
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
โอเคครับโอเคครับพี่
โอ้
เดี๋ยวรอผมซ่อมรถแป๊บนึง
ได้น้อง
เกียบูชัวร์เลยเนี่ย อ๋อชัดเลยไอ้เกียดัตติน
เอา
เฮ้ยมันทำเพื่อนเราอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวรอกูซ่อมรถแป๊บนึง
ไอ้เดี๋ยวทำไมคุณทวิตในทวิตทำไมคุณได้แต่
เอาเองวเอาเองนะวะ
เพื่อนเราอ่ะมันดิ
เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
หัว
มาดิไอ้ตัดมึงมาดิ
โดนไอ้
มาดิมึงล่วงเหรอล่วงกูซ้ำล่วงกูซ้ำกันนั่นแหละไอ้เหี้ยมาหาเรื่องกูมาหาเรื่องกู
โบ๊ทลงช่วยโบ๊ทลงช่วยดิ
ใครเนี่ยใคร
จับกูเนี่ย
จับกู
จับเลยครับมันต่อยเขาต่อยผมเขาต่อยผมจับเลยครับ
เฮ้ยมึงเปิดกูก่อนแล้วมึงเปิดกูก่อนนะ
เฮ้ยเปิดเพื่อนผมก่อนนะ
มันเยอะมันเยอะ
ไอ้เนี่ย
กู มันเยอะนะ
เอ้า
ครับจับเลยครับจับเลยครับ
ผมผิดอะไร
เดี๋ยวแล้วหนึ่ง
เขาก็ทื่อผมก็ผมซ่อมรถอยู่
อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
ผมดาวบิดหลุยครับ
พี่แหลมเหรอ
เฮ้ยผมดาวบิดหลุยชื่อผม
ผิวหนองว่ะ
ไม่จะปล่อยผมก่อนเนี่ยตอนเนี้ยผมไม่ได้คนผิด
เฮ้ยตำรวจ
คุยกันไปก่อนครับคุยกันไปก่อน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จับมันไว้อย่าปล่อยครับจับมันไว้อย่าปล่อยครับ
ไปไหนได้เด็กเที่ยวไปไหนแล้ว
มึงไปไหนคนเปิดกูมึงไปไหน
เฮ้ย
ตัวที่มันยืน
เปิดกูเหรอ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 ฮะมึงสู้ดิมึงสวนกูดิมึงสวนกูดิมึงเปิดกูมึงก็สวนกู
ไปเรื่องลุมเพื่อนกูอ่ะประเด็นเลยอ่ะ
เฮ้ยมันต่อยตำรวจ
กูโดนจับเลยยังกูตายไป กระโดด
ไอ้นิ้วแก๊งคืออะไรวะนิ้ว
แล้วนี่ใครเดี๋ยวผมแดงมึงใคร
ไม่รู้เหมือนกันเลยบอสเพิ่งมา
เฮ้ยตำรวจไม่เกี่ยวอ้าวโดนเรื่องอะไรแล้วผมโดนอยู่คนเดียวเนี่ย
ผมแดงผมแดง
ไอ้แก๊งมันคืออะไรวะตรงเนี้ย
ไม่แต่ผมโดนทำร้ายก่อนไม่ใช่ผมปกป้องตัวเอง
อันนี้เป็นตำรวจเหรอเนี่ย
เฮ้ย เพื่อนช่วยผมหน่อย
ไม่ใช่เขามาหาเรื่องพวกผม
ใช่ครับพวกเขามาหาเรื่องพวกผมผมกำลังซ่อมรถอยู่ เนี่ยคนนี้พูดอยู่เนี่ย
ถามกูบอกถามอะไรดอกถามอะไรดอก
เออเนี่ยคนนี้แหละเพื่อนคนนี้แหละเพื่อนตำรวจคุณตำรวจต้องดูความถูกต้อง
นี่คุณตำรวจ
ปล่อยผมที
ไม่คุณตำรวจมาถามคนนี้คนนี้เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เขาเห็นเหตุการณ์
ใช่ครับ
นี่อยู่ไหนแล้ววะ
หมอใส่บินก่อนเลย
คนนี้คุณตำรวจตามมา เอ้า
จับเลย
เฮ้ยไม่ใช่ ดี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 
โอ้ย
ปลดให้ค่ะปลดให้อยู่
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปเล่าให้เขาฟังหน่อย
อย่างเงี้ย
เขากัน
เอาอะไรอีกอ่ะ
นี่คุณตำรวจนี่
กดอะไรอ่ะ
เอาว่าไงครับ
นี่คุณบัวขาวคุณลองเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ เขาต่อยผมอีกแล้วต่อยผม
อ๋อผมเห็นนะเห็นแบบเขากำลังมั่วสุมกันตรงเนี้ยแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ผมไม่ได้เพื่อนเขานะผม
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าไปทักทายครับมันเป็นทักทายกันภาษา overpass ครับ
อุ้ยมีเหรอครับทักทายแบบนี้มีเหรอครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
คุณตำรวจต้องคุณตำรวจพิจารณาด้วยครับ
ทำไรดาราครับผมชื่นชอบดาวินหลุยมานานแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนรอดกิจกรรมมาก่อนแต่แม่งเจอกูแน่ว่าเหี้ยนะ
เราหรือมันเป็นฝ่ายเปิดไว้เนี่ยกูเห็นไอ้ก้าวไม่หยุดต่อยสักที
ไม่รู้เหี้ยไอ้ก้าวโดน
คืออะไรวะตรงเนี้ย
พี่ชายครับ ผมอยากรู้ว่าที่นี่เขาใส่สูทอะไรนะครับตรงเนี้ยคุณตำรวจครับที่นี่เขาใส่สูทสีอะไรนะครับผมไม่ได้เลือกอันนั้น
มันไม่ได้เลือกอ่ะกดเข้าไปมันก็เลือกไม่ได้
โอ้
ไม่เดี๋ยวผมคือผมถามคุณหรือเปล่า
ผมคุยกับน้องเนี่ยไอ้หัวแดง
เอาอีกแล้วเหรอ
ผมถามคุณหรือเปล่า
ผลักน้องผมทำไมอ่ะเฮ้ยผลักน้องผมทำไมอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวมวยอะมวยอะมวย
ดู
ซับกันอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ต่อยก็ตั้งเยอะผมโดน
เฮ้ยก้าวมาช่วยแล้วเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิมึงมาดิ
ไอ้ลูก
ไอ้เพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย
เดียว
คุณตำรวจครับจุดสถานการณ์หน่อยคุณตำรวจจุดสถานการณ์หน่อย นั่นแหละครับคุณตำรวจถูกต้องที่สุด
ตำรวจเผลอตำรวจเผลอ
คุณตำรวจเห็นกับตาคุณตำรวจเห็นกับตาว่าเขาสาวใครอยู่
ไปนอนโรงพยาบาลตอนนี้ประเด็นอะ
ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหม
ไอ้เหี้ยคันไหนรถกูอะ
อย่าห้าวนะครับไอ้หลุยอย่าห้าวนะครับ
เอา เนี่ยคุณตำรวจครับเขาพูดจาไม่ดี ในที่สาธารณะ
ไม่ตั้งกุญแจ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรครับนี่คืออะไรครับเนี่ย คือไงครับเอ้ยเอาแม่งเลยเปล่าเอาแม่งเลยเปล่า
คุณตำรวจอยู่ด้วยครับนี่ก็
กลัวอย่างเงี้ยขโมยรถเหรอโจรขโมยรถเหรอ
เฮ้ยมีคนขโมยรถมีคนขโมยรถครับ คนนี้ขโมยรถครับคนนี้ขโมยรถโอเค ผมอีกแล้ว แม่นจริงๆคนเนี้ยไม่คุณนุ้งเขาจะขโมยรถ อ๋อต้องแจ้งความเหรอครับอ๋อโอเคครับ อ๋อเดี๋ยวคุณตำรวจไปบอกคนนู้นก่อน
ขับหน้าด้วยขับหน้าด้วยเดินเดินล้อหน้าด้วยวะ
อะไรมาร์คโรงพยาบาลนี้
ผ่านแล้วบอกว่าแถวนี้มีเหี้ยอะไรหรือเปล่า
เหม็นว่าเหม็นว่า
คนเรือน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอา
เห็นไปดีน้ำมันเหมือนกูวะ
เอาไหมลงเลยไหม
ลงเลยด้วยมาเนี่ยเอา
ลงเลยดิลงเลยดิ
ไม่กูเห็นเป็นดินน้ำมันเนาะ
ขโมยรถขโมยรถอันน่า
เฮ้ยไอ้นิวอะหยุดที่เกิดเหตุเร็วนิวลุกมัน
รออะไรอ่ะมาดิกูช่วยเพื่อนกูอ่ะประเด็นเลยไหน แล้วใครทำเพื่อนกูอ่ะ
เดี๋ยวกูตัดให้บอสเข้า
เอ้ยกูโลแล้ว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  คุณตำรวจ
ก็ต่อยนะกูนะ
คุณตำรวจ ทะเลาะวิวาทน่ะสี่แยกน่ะ
เฮ้ยขี้ฟ้องเหรอเฮ้ยขี้ฟ้องเหรอ
เฮ้ยแล้วมึงอะไรอ่ะอ๋อ เอ้ยอะไรอ่ะกูผิดอะไรอ่ะมึงชนก็ชนกู
เขาชนรถผมครับเขาชนรถเพื่อนผมแล้วเขาถามว่าเอาไหมเอาไหมผมก็เลยป้องกันตัว
ใช่ใช่
ผมแค่มาห้ามไม่ใช่ครับผมแค่ผ่านทางมาห้ามมันเฉยๆครับ
กูตาย
ครับ
กูตาย
แต่เขาขับรถชนผมนะผมป้องกันตัวเลย
เออถ้าไม่หมอมาก็ชุบเลย
จะเล่าให้ฟังนะ
ตัวแจ้งตำรวจค่ะห้ามทะเลาะ
ไม่ใช่ผมจะไปโรงพยาบาล
เขาทำร้ายพวกผมแล้วนะ
หมอครับฉีดยาได้ไหมครับ
ฉีดยา
ตำรวจอยู่ข้างหลังทำไมคุณไม่วิ่งแจ้งตำรวจครับ
ไอ้ผมแจ้งแล้วไงเนี่ยคนนี้แจ้งบอกดิคนที่นอนตายเนี่ย
ไม่คือมีดมันเจาะคอแล้วไงคุณตำรวจถ้าผมมัวแต่วิ่งไปแจ้งผมก็ตาย
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกอย่างมันต้องป้องกันตัวก่อนครับ
ใช่ครับ
ใช่มันต้องป้องกันตัวก่อนนะ
ผมดาครับผมดา
ถ้าผมวิ่งไปเปล่าๆผมก็น่าจะร่วงครับ
ถ้าเกิดมันเกิดตกมา
ต้องจับหมด
ถ้าคุณทำนี้มันจะเป็นเข้าข่ายทะเลาะวิวาทนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับจับเลยครับเขาต่อยหัวลูกชิ้นตายเลย
แล้วกูล่ะเนี่ย
คือผมมันสัญชาตญาณต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าผมโดนเปิดก่อนด้วยอ่ะ
ใช่เขา
ไม่มี
หลบหมอหน่อยหลบหมอหน่อย
หลบหลบหลบ
หลบครับ
จับเลยครับ
ทางไหนอะไรยังไงแล้วก็ไม่บอกเลยหลบอยู่นั่นน่ะ
แล้วใครตายวะไอ้ก้า
กูไงเหี้ยเข้าไปโดนกระทืบซ้ำอีก
แย่ว่ะบัวขาว โอ้แม่งโดนกระทำตลอดเลยวะ
ปล่อยครับปล่อยครับใช่ครับปล่อยผมก่อนต้องปล่อยผมก่อน
ถึงพวกผมจะสู้ไม่ไหวพวกผมก็สู้นะครับ
ดูดิสังคมมัน
ไม่ผมขออย่างเดียวคือถ้าจะจับพวกผมจับมันเข้าไปด้วยสองตัว
ไม่ได้ครับไม่ได้นะผม
กดตะโกนยังไงวะนิว
กด F
ให้คุณทำร้ายผมก่อนนะอ๋อ ปล่อยผม
ใช่เว้ยบัวขาวคืออย่างนี้ใช่ป่ะสังคมมันบีบถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วดูดิเราจะมา
โอ้โหแย่ว่ะแย่แย่